ว่าเจ้าถืกนำแม่หวานหนึ่งสี่ห้าเม็ดเดียวห้าร้อยคูณห้าร้อยแม่นบ่
แม่นจ้า
ปัด
จ้า
โธ่
ยอด
แต่ว่า
นี่คือเสียงดังแท้ถึงสามตัวกันหมดบ่
ยอด
แต่ว่าแม่หวานได้สองตัวผู้
แถวนี้
จ้า
ผู้ฝันได้สองตัวเจ้าได้สามตัว
แม่นจ้า
ห้าร้อยคูณห้าร้อย
แม่นจ้า
ปาดงวดนี้เจ้าได้แล้ว
ได้ละจ้า
จ้า
เจ๊ปุ๋ย
เจ๊ปุ้ยว่ะ
จ้า
งวดวังหันคอยได้ข่าวว่าเจ้าถืกนำแม่หวานหนึ่งสี่ห้าเม็ดเดียวห้าร้อยคูณห้าร้อยแม่นบ่
แม่นจ้า
ปัด
จ้า
โธ่
ยอด
แต่ว่า
นี่คือเสียงดังแท้ถึงสามตัวกันหมดบ่
ยอด
แต่ว่าแม่หวานได้สองตัวผู้
แถวนี้
จ้า
ผู้เอาจังซี่เจ้าเว้าสู่เพิ่นฟังแหน่เจ้าได้โตใดงวดเจ้าเจ้าจะเฝ้าเว้าเรื่องตัวเลขเพิ่นสิบ่เบิ่งตู้ข่อย
โอ้เรื่องความฝันเห็นเนาะ
เจ้าเว้าเรื่องความฝันเจ้าซะก่อน
เกินที่ไปที่มา
ที่ไปที่มาเจ้าส่วนใหญ่เจ้าสิได้โชคนำไผนำแม่หวานนี่บ่
แม่นจ้า
ปาดห้าร้อยคูณห้าร้อยอีหลีบ่เจ้
จ้า จ้า
สามตัวนี่นะ
แม่น
อย่าลืมว่าสามตัวเด้อพี่น้องเด้อห้าร้อยคูณห้าร้อยตัวตรงๆ เจ๊ปุ๋ย
เศรษฐีเงินแสนตัวนี้
บ่แม่นห้าบาทตัว
เศรษฐี บ่แม่นห้าบาทเด้
ได้เท่าใดเกาะ
ห้าร้อยจ้าห้าร้อยคูณห้าร้อยจ้า
ตัวใด
อืมตัวไหนเนาะครับ
ตัวใดเจ้
งวดที่แล้ว
หนึ่งห้าสี่จ้างวดที่แล้วจ้า
โอ
สามตัวตรง้
หนึ่งห้าสี่
จ้า
หนึ่งสี่ห้าหรือหนึ่งห้าสี่
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่ห้า
อ๋อได้สามโต้
หนึ่งสี่ห้า สามตัวตรง
ได้สามตัวหนึ่งสี่ห้า
เลยตัวนี่ อืม
สามโต้ตรงสามโต้ตรง
เรา เราตื่นกล่องเราเลยเว้าปีนเผา
บ่บ่ปีนห้อง
ขอเตือนก็ขอโทษเวียนเผา
กล้องหลายคนเนาะ
ตกใจแห้งกันบ่
จ้า
เอาเห็นแล้วบอกเลยเดี๋ยวเฮาเฮาเงียบ
แล้วงวดวันที่หนึ่งนี่ ได้ฝันหรือยังเนาะครับผม
อ่ากับพ่อในฝันเหรอจ้า
แต่ว่าเจ้าได้ข่าวว่าปู่องค์ดำนี่เพิ่นให้คนตลอดแม่นบ่เจ๊ปุ๋ย
จ้า
เพิ่นให้ทางไกลเพิ่นแฮ่งให้หลายแม่นบ่จ้า
แม่นจ้า
แต่บัดนี้ผู้ซื้อนี่คือแม่แม่แม่หวาน
แม่หวานจ้าผู้ผู้ซื้อให้จ้า
ส่วนใหญ่เจ้าสิได้โชคนำแม่หวาน
จ้า
แต่ว่างวดนี้ข้อยได้ยินข่าวว่าเจ้ามาจุดธูปเอาแม่นบ่
จ้า
อืมจุดธูปนี่เข้าบ่เลขเพิ่นเลขปู่องค์ดำ
ก็ว่าสิเข้าละจ้าก็เข้าอยู่ดอกงวดนี้
ทุกทุกทุกคนเขาเจ้าก็มาจุดแม่นบ่
ทุกงวด จ้า ทุกคนมาจุดเพิ่นก็เข้าทุกคนล่ะจ้า
คือได้ข่าวว่าคนมาแก้บนหลายแท้
แก้บนหลายจ้า
งวดนี้
บางคนก็มาลำจ้า
บ่
จ้า
บางคนก็มาลำ
จ้า บางคนก็มาลำ
ลำแก้บน
ลำแก้บนจ้า บางคนก็เจ้าก็มาลำ บางคนก็เจ้ามาขอแนวอื่นก็มีจ้า ก็ได้
อืมได้ตลอดเนาะ
ได้จ้า ผู้คนมาขอเลขก็ได้เลข เขาเจ้ามาขออั่นเรื่องงานเรื่องการก็ได้จ้า มาขอเรื่องงานเรื่องอั่นค้าขายก็ได้
อืมขอหยังได้อันนั้น
จ้า
แต่ว่าแต่ว่าอันปู่องค์ดำนี่เพิ่นอยู่หม้องใดเจ๊ปุ๋ย
อยู่บึงเกลือจ้า
บึงเกลืออำเภอตำบลอิหยังเจ๊
อำเภอเส
อำเภอเส
จ้า จังหวัดร้อยเอ็ด
ตำบล
ตำบลเมืองเกลือ
เพิ่นปักหมุดมานี่ฮอดเลยแม่นบ่จ้า
แม่นจ้า
อืม
ตำบลเมืองเกลือ บ้านน้ำจันน้อย
บ้านน้ำจันน้อย
จ้าน้ำจันน้อย
เป็นแหล่งท่องเที่ยวเลยตัวนี้เนาะ
แม่นท่องท่องเที่ยวจ้า
อืมบัดนี้ว่างเพิ่นมาบวงสรวงนี่ก็แตกแม่นบ่เจ๊
แตกจ้า
เจ้าก็ได้น้ำเพิ่นแม่นบ่
ได้จ้า
อืมได้ตลอด
จ้า
ให้ว่าเจ๊ปุ๋ยนี่เป็นคนบ้านนี่
เป็นคนบ้านนี้จ้า
บัดที่นี่วังหันนี่ได้น้ำแม่หวานนี่มาสองงวด
ได้สองวันแล้วจ้า
งวดนี้ได้สองงวดนี้ได้หนึ่งสี่หาเต็มเต็มๆเลยบ่เจ๊
จ้า
ห้าร้อยคูณห้าร้อยอีหลีบ่เจ๊
จ้า
ได้ตัวใดก่อนครับ
หนึ่งสี่ห้าจ้า
หนึ่งสี่ห้า
งวดที่แล้วนี่จ้า
ฟ้าบ่ปีนพุ่นบ่เจ๊หนึ่งสี่หาแตก
เปลี่ยนแล้วจ้าม้วนกุบเทียบแล้วจ้า
งวดนี้แม่เจ๊เจ้าจุดธูปได้โตใด
หนึ่งสองหกจ้า
หนึ่งสองหก
จ้า
สองโตมีบ่
สองตัวกับอันสองหกจ้า
สองหกโอ้สองโตเอาสองหก
จ้า จ้า
หนึ่งสองหกเม็ดเดียวตัวสันน่ะ
จ้า
เจ๊ปุ๋ยเนาะค่ะเนาะผู้มีเส้นพี่น้อง มีผู้สิถามเพิ่นบ่ถามเพิ่นแหม่
หนึ่งสองหก
อืม
ครับ
สองหกครับ
กับสองหก
ตัวเดียวเม็ดเดียวแล้วบ่ครับ
เอาเม็ดเดียวเลยบ่บ่กลับหัวให้เพิ่นแน่บ่
อืม
เออสองเก้าไปสั่นน้ำแน่
สองเก้า
เออกลับหัวให้เพิ่นน้ำแน่เนาะอืมเบิ่งแน่พุ่นน่ะ
เอาตรงๆมาดีบ่ครับ
ตรงๆ <laughs> เพิ่นก็สิบ่ให้ตรงอยู่บ่
เจ๊ตัวใดบอกคุณไม่นะครับคุณยังเขียนอยู่ครับ
สองหกกับสองเก้าจ้ากลับไปน้ำ
กลับหัวพร้อมเนาะ
เลขสามตู้ด้วยครับ
สามตัวกับหนึ่งสองหกจ้า
หนึ่งสองหก
จ้า
เอาแคนแคนน้อย
คนดวงดี เก็บปุ๋ยดวงดีเด้อพี่น้องสามตัวแตก
ซื้อกินกับซื้อปุ๋ยละจ้าซื้ออะไรกับซื้อปุ๋ยละจ้า
ๆตัวนี้บ่ครับเจ๊
เบิ่งเบิ่งเบิ่งแน่พุ่นโรงพิมพ์เพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วนะ
แม่นตัวนี้ละจ้า
บ่
ถูกต้องบ่ครับ
ถูกต้องจ้า
เอาถือให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแน่เจ้
ต้องไปโชว์
โชว์โชว์โชว์
โชว์ครับเก็บปุ๋ย
แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ
สองหกสองหกสองเก้า
ชัดเจนบ่
บอกครับต้องพิมพ์มาชัดครับ เอ
หันมาเจ้เออหันมา
อนั่น โอเคครับ
หันมา
นี่
เอาเทียนละข้าง
เทียนละข้าง
จำจำไม่ยากหรอก
อืม
หนึ่งสองหกสองหกสองเก้าครับเน้นๆนะครับ
เม็ดเดียวเต็มเต็ม
หรือว่า
เจ๊ปุ๋ยจัดหนักจัดเต็ม
ก็ได้นะ
จ้า
เดี๋ยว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 แป๊บนึงค่ะ
สองเก้า
ยกขึ้นนิดนึงเจ๊
แห้งแห้ง
ลมแห้ง
ลมแห้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆ
ลมแรงลมแรงลิ้นกะทิ
โชว์ตัวเด็กปูมาเลยบึ้ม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 มาเลย
ชัดแจ๋วชัดแจ๋วปาดปูขึ้นมาแห้งแบบนี้
ปูมาให้เลยสามตัวตรง
เอาเตรียมสมุดปากกามาจดใส่เด้อเพราะว่าเห็นว่าชัดเจนนะครับคือต้องขาด หนึ่งสองหกมาแล้วมาแล้ว เต็มเต็มๆนะครับสองตัวสองหกตัวกันคือสองเก้านะครับสามตัวเม็ดเดียวหางเดียวหนึ่งสองหกนะครับเจ๊ปุ๋ย
อ่ะมาแล้วครับผมมาหาหมอเฮาแล้วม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 าแล้วครับมาแล้วครับผม
เราบอกเอาน้ำเด้อ
ครับเลข ปู ปูหยังก่อครับ
ปูองค์ดำจ้า
เลขปูองค์ดำ
จ้า
อืม ตัวใดจะปุ๋ยบอกคนนี้ บอกคนนี้
หนึ่งสองหกจ้า กับสองหกกับสองเก้าจ้า
เอ้ยขอบคุณครับผม
งวดนี้สิเอาหลายปันไดเจ้งวดนี้สิจัดหลายปันได
บ่จะเอาพันคุ้มพันละจ้าจะสิจังไดบุ
งวดนี้เอาพันคุณพัน
เท่าไหร่นะ
พันคูณพันจ้า
ตัวไหนล่ะครับพันคนพันนั่น
หนึ่งสองหกจ้า
หนึ่งสองหก
ที่แล้วหนึ่งสี่หา
โชคลาภ
แม่จ้า
งวดที่แล้วได้หาร้อยบ่พอใจ
บ่จ้า
วันนี้เอาเท่าไหร่เจ๊
เอาพันคูณพันจ้า
หนึ่งสองหกพันคุณพัน
จัดไปจัดเต็มขอบคุณเจ๊ปุ๋ยนะคะแบ่งปันเป็นเพียงแนว
เข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์
ตัวใดนะ
หนึ่งสองหก พันคูณพัน
พันคุณพันเนาะค่ะหนึ่งสองหก ตั้งใจอยู่ด้วย
อ่ะแชร์ไปต้องแชร์แชร์เข้าไปเยอะๆเด้อทุกคน แชร์เข้าไปครับ ใครเข้ามาแล้วขอคนละไลค์ขอคนละแชร์นะครับแชร์กันไปเยอะนะครับ เจ๊ปุ๋ยหนึ่งสองหกสองหกสองเก้านะครับ จัดหนักจัดเต็มพันคูณพันใครดูแล้วใครไม่แชร์ ใครไม่กดไลค์จะไม่ถูกหวยกับเจ๊ปุ๋ยกันนะครับผม หนึ่งสองหก สอง หกสองเก้านะครับเอา งวดที่แล้วหนึ่งสี่ห้าเต็มเต็มๆเด้อทุกคน งวดนี้ก็ลองเอาไปพิเคราะห์พิจารณานะครับสำหรับ แนวทางนะครับ เจ๊ปุ๋ย ขอท่านโชคดีนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
นี่
เรานั่งบนนี้